สวัสดีครับ ผมสปิซ่านะครับ คอลัมนิสต์สปอร์ตพูลและสตาร์ซ็อกเกอร์นะครับวันนี้เจอกันวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนนะครับ ซึ่งโปรแกรมฟุตบอลเอเชียวันนี้ยังเข้มข้นน่าติดตามนะครับ และผมจะโฟกัสไปที่ หนึ่ง คู่หลักนะครับในศึก เอ เอฟ ซี Champions League ทู และแนะนำฟุตบอลยิงกันเยอะและยิงกันน้อยอีกอย่างละหนึ่งคู่นะครับ ก่อนอื่นนะครับขอขอบคุณเลยก็แนะนำนะครับกลุ่มฟุตบอล วี ไอ พี เก้าหนึ่งหนึ่ง Sport ครับ สามารถเข้ามาในกลุ่มนะครับได้ตามลิงก์ที่ปักหมุดเอาไว้ในทุกช่องทาง วันนี้ครับหนึ่งคู่หลักของ เอ เอฟ ซี Champions League ทู นะครับไปกันที่การเจอกันระหว่าง การท่าเรือพบกับเปอร์ซิบบันดุง คู่นี้เตะกันที่สนามกลางนะครับ บี จี Stadium จังหวัดปทุมธานีนะครับ แต่ในแง่ของเรื่องสภาพแวดล้อมความคุ้นเคยยังไงการท่าเรือก็คุ้นเคยมากกว่านะครับ แม้ฟอร์มการเล่นช่วงนี้จะไม่ดีนะครับ แต่เชื่อว่าเกมเอเชียแบบนี้กุนซือใหม่หน้าเก่าอย่างโค้ชอ้นรังสรรค์น่าจะเน้นพอสมควรนะครับ การจัดทัพเชื่อว่าเน้นแบบเต็มสูบนะครับ แล้วก็วันนี้ได้เปรียบเรื่องสภาพแวดล้อมเสียงเชียร์นะครับ เจอกับทางเปอร์ซิบบันดูนะครับ ซึ่งชื่อชั้นศักยภาพเนี่ยอาจจะไม่ธรรมดานะครับ แต่ถ้าดูจากการจัดทัพแล้วก็สมาธิเวลาเล่นฟุตบอลเอเชียพวกเขาเหมือนจะไม่เน้นมากนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้มาเยือนทางการท่าเรือนะครับ ซึ่งต้องการแก้ตัวแล้วก็เรียกคืนความมั่นใจในช่วงของโค้ชอ้นรอบที่สองนะครับ เพราะฉะนั้นดูแล้วคู่นี้บทกันไปมาผมมองนะครับว่าการท่าเรือจะสามารถเอาชนะได้ตามต้องการและมีโอกาสยิงขาดได้เชียร์การท่าเรือ เอฟ ซี นะครับในคู่นี้ส่วนคู่ต่อมาครับที่ผมแนะให้เชียร์ยิงกันเยอะนะครับเป็นฟุตบอลซุปเปอร์ลีกอินเดียนะครับเป็นเกมระหว่างเกลาบัสเตอร์พบกับกัว อย่างที่ผมเคยบอกไปนะครับว่าฟุตบอลอินเดียถือว่าเป็นขุมทรัพย์ที่จะเชียร์ยิงกันเยอะได้ตลอดนะครับและคู่นี้ดูแล้วก็น่าจะยิงรวมกันถึงสามประตูได้ตามที่ต้องการเชียร์ยิงกันเยอะคู่ระหว่างเกลาบัสเตอร์พบกับกัวนะครับแล้วก็ปิดท้ายครับไปกันที่ฟุตบอลยิงกันน้อยผมแนะนำหนึ่งคู่นะครับในศึกซาอุดิลีกซาอุดิอาระเบียเป็นเกมระหว่างอัลฟาเตพบกับอัลริยาดอัลฟาเตตอนนี้มาตรฐานอ่อนลงไปเยอะมากนะครับแล้วก็เกมลุกฝืดเจอกับทางอัลริยาดซึ่งสไตล์การเล่นเหนียวแน่นและนอกรังเล่นแบบ play safe นะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ดูแล้วรูปเกมอึดอัดทันการและจะยิงกันน้อยไม่ถึงสามประตูเชียร์ยิงกันน้อยคู่ระหว่างอัลฟาเตพบอัลริยาดนะครับวันนี้ครับสามคู่ในคลิปนี้ฟุตบอลเอเชียคืนวันพฤหัสบดีนะครับเชียร์การท่าเรือเชียร์ยิงกันเยอะคู่ระหว่างเกลาบัสเตอร์พบกัวและยิงกันน้อยคู่ระหว่างอัลฟาเตพบอัลริยาดขอทุกท่านเชียร์บอลแบบมีความสุขนะครับเฮงเฮงรวยไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ